สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ แอพทำเงินนะครับ ที่มีชื่อว่า clipclaps นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับก็เป็นแอป ดูวิดีโอนะครับ แล้วมันจะมีเวลานะครับในการรับกล่องนะครับ อย่างเช่นว่า ดูสังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีขีดเหลืองๆเนี่ยนะฮะ อีก1นาทีนะครับ ถ้าเราดูอีก1นาทีมันจะได้รับกล่อง นะครับ พอเราได้รับกล่องเนี่ยมันจะเป็นแล้วก็มาตรงนี้ครับ กดตรง reward เนี่ยครับรูปหีบ กล่องมันก็จะมาอยู่ด้านบน อย่างนี้นะฮะ ซึ่งกล่องเราก็สามารถเปิดได้นะครับ มันก็จะได้พวกเหรียญนะครับ ซึ่งไอเหรียญพวกนี้เนี่ย มันสามารถเอามาแลกได้นะครับ นี่ครับ เวลาแลกเหรียญก็ไปคลิกที่ มุมซ้ายด้านบนนะครับ นี่ครับเป็นรูปเหรียญ657นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็แลกเหรียญนี่ครับ คลิกที่ปุ่มนี้นะครับนี่ครับแลกเหรียญ อันนี้ผมยัง รู้สึกว่า2เหรียญมันเท่ากับ1ดอลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 100,000 เหรียญนะครับ พอเรา มี เงินดอลลาร์นะครับ ครบ10ดอลลาร์นะครับ เราสามารถ ถอนออกได้นะครับ ซึ่งวิธีการถอนออกก็คือไปที่ Cash Out เนี่ยนะครับ นี่ครับก็คลิกที่10ดอลนะครับ ผมยังสะสมได้แค่5ดอลอยู่นะครับ นี่ครับมันก็จะบอกเคสมันนะครับ ซึ่ง ไอตัวดอลลาร์นี่ถ้าผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งโหลดแอปมานะครับ มันจะมีการใส่โค้ดนะครับโค้ดรหัส รับ1ดอลลาร์นะครับฟรีๆนะครับ ซึ่งเวลาเปิดสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งสมัครแอปเข้ามานะครับ ฟังดีๆนะครับ มันจะมีให้เปิดกล่องรับ1ดอลลาร์ก่อนนะครับ คือเปิดฟรีๆนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือใส่โค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดนี่ถ้าเรามีโค้ดของเพื่อนเราก็สามารถใส่ของเพื่อนได้นะครับ ใส่ได้1ครั้งเท่านั้นนะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับก็คือมาที่หน้า reward นะครับ หน้า reward แล้วก็ไปที่ redeem นะครับ มุมขวาบนนะครับนี่ครับ redeem นี่ครับมันก็จะให้เราพิมพ์ รหัสต่างๆนะครับ อย่างนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิธีการดูโค้ดนะครับ ดูโค้ดก็ไปที่ หน้า reward เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ตัวลูกหมุนเนี่ยนะครับ ตัวนี้โซเชียลเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นการหมุนนะครับ Lucky Spin เนี่ยมันก็จะ ทุกๆ5ชั่วโมงนะครับ ก็จะสามารถหมุนได้1ครั้งนะครับ มันก็จะสะสมสูงสุดได้5ครั้งนะครับ ส่วนไอ Mega Spin นี่คือ spin ใหญ่นะครับ คือจะได้รับดอลลาร์เลยนะครับ ถ้าโชคดีก็จะได้รับ3ดอลลาร์2ดอลลาร์1ดอลลาร์เลยนะครับ สำหรับตัวนี้รู้สึกว่ามันจะหมุนได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ แล้ววิธีการดูโค้ดนะครับ ก็คือไปที่กล่องที่มันเขียนว่าฟรีนี่ครับ ข้างๆไอ้ที่ล้อหมุนนะครับนี่ครับ คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ นี่ แล้วคลิกที่ มอนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ไปคัดลอกนะครับ คัดลอกที่ clipboard ครับ เดี๋ยวเราก็ไปวางไว้ ในไลน์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมวางไว้ในนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปดูที่ตามลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ วิธีการดูโค้ดนะครับ มันก็จะแสดง หน้าตานะครับ ของคลิปเราที่เราแชร์ไปนะครับ นี่ อันนี้นี่คือโค้ดของเรานะครับ คือโค้ดของผมนะครับ คือว่า ถ้าใครยังไม่รู้จะใส่โค้ดอะไรก็แนะนำให้ใส่โค้ดของผมก็ได้นะครับ โค้ดผมก็ 1UU2D197 นะครับ กด Copy นะครับ เราก็สามารถไปแชร์ให้เพื่อนหรือว่าใครก็ได้นะครับ ที่ เรารู้จักนะครับ หรือว่า เราเชิญไปแล้วครับ เพื่อให้เขารับ1ดอลเราก็จะได้กล่องมานะครับ เมื่อเพื่อนเราใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่โค้ดของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ใส่โค้ดของเราแล้ว เราก็จะได้รับกล่องนะครับ ซึ่ง ไอ้กล่องเชิญเพื่อนตัวนี้เนี่ย มันได้รับรางวัลก็คือพวกการ์ดนะครับ พวกการ์ด พวก บัตรรางวัลต่างๆครับ ซึ่งไอ้พวกบัตรรางวัลต่างๆ ก็คือเอามาเปิด การ์ดพวกนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สะสมให้ครบนะครับ อันนี้มีสิทธิ์ได้รับ10ดอลลาร์เลยนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ บางอันนะฮะ อันนี้ก็1ดอลลาร์บ้าง เหรียญบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับนี่ครับ ถ้าโชคดีได้500,000เหรียญเลยนะครับ อันสุดท้ายนี่นะฮะ แล้วก็ต้องสะสมให้ครบนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็สามารถเปิดกล่องได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องให้ดูนะครับ นี่ครับ เปิดกล่องนะครับ ซึ่งไอ้กล่องทองกล่องเพชรนะครับ กล่องธรรมดานี่เราสามารถหาได้จากการดูคลิปนะครับ นี่ครับเนี่ยผมก็สามารถสะสมนะครบนะครับ ผมก็สามารถเปิดได้นะผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ เลือก1ใบก็ได้นะครับ ใบใดใบหนึ่งก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับถ้าผมเลือกถูกแล้วผมก็ได้10นะครับ10 ดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งผมโชคไม่ดีนะครับ นี่ครับง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ นอกจากการดูคลิปแล้วก็เชิญเพื่อนแล้วเราก็สามารถมาเล่นเกมนะครับ เล่นเกมนี่ไปตรงที่ เมนูมีนะครับนี่ครับ Reward Me นี่ครับ Game Center นะครับ เข้าไปนะครับ เกมที่ผมแนะนำก็คือพวก เลี้ยงปลานะครับ วันนี้ผมแนะนำการเลี้ยงปลาก่อนนะครับ เลี้ยงปลานี่เราก็ต้องตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องซื้อปลามาก่อนนะครับ ซื้อปลาก็คลิกที่ shop นะครับ แล้วมันก็จะมีพวกราคาปลานะครับ ตอนแรกอาจจะซื้อได้แค่ปลาราคา10นะครับ20นะครับ พอเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเริ่มปลดล็อกนะครับ พอเราปลดล็อกแล้วแนะนำให้ผมแนะนำให้ซื้อปลาที่มีราคา60นะครับ เพราะว่าราคามันจะค่อนข้างสูงเวลามันพัฒนาการของมันนะครับ อันนี้เป็นปลาที่เปิดจากการ์ดที่ผมแสดงตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เป็นการ์ดพวกนั้นนะครับ ก็คือปลาพิเศษนะครับ แล้วพอเราซื้อเสร็จเราก็ต้องมาให้อาหารมันด้วยนะครับ ซึ่งผมซื้อกระปุกอาหารฟรี10 ครั้งมานะครับ นี่ผมคลิกนะครับ แล้วกดให้อาหารมันนี่ครับรัวๆเลยครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ให้อาหารมันมันหิวอยู่นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีเวลาบอกนะครับของปลาแต่ละตัวว่า มันจะให้อาหารอีกครั้ง อีกกี่นาทีข้างหน้าเนี่ยสมมติ5นาทีข้างหน้าหรือ15นาทีข้างหน้านี่ครับ เนี่ยครับปลาตัวดำๆนี่ครับเวลาเราคลิกที่ตัวปลานะครับเนี่ยตอนนี้มันราคา10ราคา78 บาทนะครับ78ไอเงินนะครับเหรียญ ซึ่งมันยังเลเวล6อยู่เราก็เลี้ยงให้มันโตนะครับ แล้วก็จะไปคลิกที่ Evo นะครับ ก็คือการพัฒนาของมันนะครับนี่ครับโอกาสการพัฒนาของมันนะครับ ถ้าได้ตัวนี้ก็คือ 10% นะครับ โอกาสซึ่งก็หายากเหมือนกันนะครับ ผมก็มี1ตัวนะครับ พอเรามันออกไข่ออกเงินมาเรียบร้อยเวลาเราให้อาหารเนี่ยเราคลิกที่ไข่ที่เงินมันนะครับ มันก็จะลอยขึ้นไปสะสมให้เรานะครับ นี่ครับ ส่วนไอ้ปลาทองนี่แนะนำให้เลี้ยงไว้เยอะๆให้เลี้ยงไว้นานๆนะครับเนี่ยครับผมก็เลี้ยงได้จนมัน 0.5 ดอลลาร์แล้วนะครับก็คือประมาณ15กว่า15 บาทนะครับ15 บาทนะครับบางคนเลี้ยงได้เป็น10 ดอลลาร์เลยนะครับ เลี้ยงไว้นานๆจน10 ดอลลาร์เลยนะครับไอตัวปลาทองเนี่ยนะครับ เนี่ยครับผมเลี้ยงจนเลเวล27แล้วนะครับ นี่ครับปลาตัวอื่นเลเวล13นี่ครับ400นะครับ อันนี้ครับตัวนี้เวล6อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ รอสักครู่นะครับผมจะเปิดนะครับ เปิดของคนอื่นๆนะครับให้ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะครับเข้าใหม่ ไปที่ อันนี้คือของคนอื่นนะครับนี่ครับปลาเขาเลี้ยงไม่นานมากนะครับเนี่ยตัวใหญ่มากเลยครับ เนี่ยตัวนี้100,000เลยนะครับก็คือ1 ดอลลาร์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เขาเลี้ยงไว้นะฮะ เลเวลของเขาเขาเลี้ยงไว้344นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้120,000นะครับ ก็1 ดอลลาร์ตัวละ1 ดอลลาร์เลยนะครับเนี่ยผมสังเกตดูนะครับเนี่ย ไอตัวนี้10,000นะครับ10,000นะครับ อันนี้ก็1 ดอลลาร์เลยนะครับที่เขาเลี้ยงไว้นะครับของคนอื่นๆนะครับ แล้วพอเราได้ไข่ปลาสะสมก็ได้ไข่ปลาเยอะเนี่ยเรามาคลิกที่ไข่ปลาด้านมุมบนทางขวานะครับ มันก็จะมีให้เลือกเราซื้อนะครับอันนี้คือกระปุกอาหารนะครับเนี่ย get box นะครับอัปเกรดนะครับ ส่วนอันนี้ไอปลาการังอันแรกนี่ครับราคา600นี่คือการที่เราซื้อปุ๊บเราก็สามารถซื้อปลาเพิ่มได้อีก1ตัวนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกออกซิเจนมันอะไรมันนี่ครับ ซึ่งก็แนะนำนะครับให้ซื้ออันดับแรกเลยให้ซื้ออาหารปลาไว้ก่อนนะครับ ซื้ออาหารปลาไว้ก่อนนะครับ มันก็จะสะสมมาให้อาหารได้ฟรีนะครับแล้วก็ค่อยซื้อพวก อันเสริมนะครับพวก option พวกปะการังนะครับพวกกาบหอยอะไรพวกนี้นะครับ ซื้อมันเพราะว่ามันไอ้พวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ให้มันกลายพันธุ์เป็นพันธุ์สายพันธุ์ยากๆขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็เลี้ยงไว้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ ซึ่งวิธีการถอนเงินเนี่ยนะผมก็จะมาทำคลิปเมื่อผมทำคลิป สะสมครบ10 ดอลนะครับผมก็จะมาทำคลิปอีกนะครับตอนนี้ผมได้5 ดอลแล้วนะครับ ซึ่งก็ถอนเงินก็จะใช้บัญชีธนาคารนะครับเป็น PayPal นะครับบัญชี PayPal นะครับ แล้วก็ไปหาสมัครบัญชี PayPal ไว้นะครับ สะสมให้ครบ10 ดอลแล้วก็ถอนนะครับ อย่าลืมใส่รหัสเชิญนะครับ เวลาสำหรับผู้สมัครใหม่นะครับ ไปที่ redeem นะครับ ไปที่กดที่ reward ก่อนนะครับ มาหน้ากล่องแบบนี้ก็ไปที่มุมขวาบน redeem นะครับ ใส่โค้ดไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้คือโค้ดของผมนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จะใส่โค้ดอะไรนะครับ แนะนำให้โค้ดต้องใส่โค้ดของผมก่อนนะครับ เพื่อเป็นการรับ1ดอลฟรีๆเลยนะครับ พอใส่โค้ดเสร็จแล้วก็นะครับ ส่งโค้ดนะครับนี่ครับคลิกที่ปุ่มนี้แต่ผมใส่ไปแล้วนะครับ แล้วกดออก สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ